สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ เรามาพบกันนะคะ กับชุดสรุปบนนะคะ ชุดสรุปบน ชุดสรุปล่าง ชุดสรุป 3 ตัวนะคะ สูตรแอดนะคะ แล้วก็ชุดฟันวัดใจนะคะ ฟันวัดใจค่ะ ไผมักตัวใดก็อัดโลดจ้ะทุกคนนะคะ มาดูกันนะคะ ชุดนี้คลิปนี้นะคะ เนื้อล้วนๆนะคะ ไม่มีน้ำ ไม่มีย้อนหลังใดๆ ให้ดูทั้งสิ้น ไม่มีสถิติใดๆนะคะ มีแต่ตัวที่จะออกงวดประจำวันที่ 16 นะคะ ธันวาคม 2568 นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยกันนะคะ ไผมักนำกะอัดโลดค่ะ เอามาดูนะคะ ชุดฟันวัดใจนะคะ รัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 16 นะคะ ชุดนี้เนื้อล้วนๆ น้ำบ่มีค่ะ <laughs> บนนะคะ บนเนาะ บนแอดก็เด่น 78 นะคะ แอดก็ฟันไปละค่ะ จะมาตัวใดก็ซ่าง ข่อยฟันแล้ว 85 นะคะ รอง 80 นะคะ ทุกคนนะคะ 385 785 นะคะ แล้วก็ 885 นี่คือชุดวัดใจของเรานะคะ ฟันค่ะทุกคน ชุดรองจะเป็น 380 780 880 นะคะ ลองดูค่ะทุกคนนะคะ ตัวนี้นะคะ ล่างนะคะ แอดฟันตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วนะคะ 63 แล้วก็ 73 <laughs> งวดก่อนฟัน 51 นะคะ ออก 22 เอาลองดูค่ะทุกคน ให้ดูชุดนี้ก่อนเลยนะคะ ชุดที่เราฟันนะคะ แอดจะตัดสินใจแล้วบ่ ตัดแล้วค่ะ <laughs> FC จะได้ตัดออกบ่ค่ะ โอ้ย พวกเจ้าเกรงใจแหน่ พวกเจ้าก็ให้เกียรติข่อยแหน่ เฮ้ย ข่อยซื้อแล้วเด้ จัดไปแล้วค่ะ แต่ว่างวดนี้ไม่ได้หลายใบนะคะ โอ้ย ได้ทุนลาวพัฒนาซะก่อนค่ะ <laughs> รวยลาวพัฒนาก่อนนะคะ เดี๋ยวมาจัดไทยนะคะ ทุกคน แคปเลยนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูชุดสรุป 2 ตัวบนนะคะ 2 ตัวบน แล้วก็ชุดสรุป 2 ตัวล่าง แล้วก็ชุดสรุป 3 ตัวนะคะ แล้วก็ 3 ตัวบนนะคะ ชุดเต็มนะคะ คลิปนี้จะมีแต่เนื้อล้วนๆนะคะ เป็นสูตรของแอดค่ะ แยกบนเป็นบน ล่างเป็นล่างนะคะ ไม่รวมคลิป ไม่รวมสูตรอื่นใดๆทั้งสิ้นนะคะ แคประบจา ถ้ามันมีตัวบรรยายนะคะ ในคลิปนะคะ ทุกคนให้ไปปิดเอาเด้อค่ะ ปิดได้ค่ะ เข้าไปในตั้งค่าแล้วปิดคำบรรยายนะคะ ทุกคน ปกติของแอดมันไม่ขึ้นนะคะ แต่ทำไมอยู่ดีๆ มาช่วงนี้มันขึ้นก็ไม่รู้นะคะ แอดก็ขี้เกียจปิดนะคะ ทุกคน มันละขึ้นทุกคลิปเอาโลดเฮ้ย เอานี่ดูแล้วบ่ค่ะ ดูแล้วเราก็จะมาดูนะคะ มาดูสูตรบนของเรานะคะ ทุกคน สรุปบนสรุปล่างของเรานะคะ มีแต่เนื้อนะคะ ไม่มีน้ำใดๆทั้งสิ้น เอาใส่เลยเฮ้ย เดี๋ยวหาก่อนจ้ะ เอามาดูนะคะ ชุดล่างก่อนนะคะ ค่อยไปชุดบนนะคะ เราล่างก่อนนะคะ 10 ล่าง 3 4 5 6 7 นะคะ เด่นล่าง 0 1 2 3 4 นะคะ เด่นล่าง 0 1 2 3 4 เนาะ เอานี่นะคะทุกคนนะคะ เราก็จะเน้นไปที่ จับคู่นะคะ 30 31 32 33 34 นะคะ 40 41 42 43 44 50 51 52 53 54 นะคะ 60 61 62 63 64 นะคะ 70 71 72 73 74 นะคะ เราจะเน้นไปที่ 356 ทันทีนะคะ 356 ซึ่งเราชนหลัก 10 ของหลานนะคะ ชนหลัก 10 ของหลาน เดี๋ยวแป๊บเอาไว้ให้ดูเฉยๆนะคะ เอาไว้เป็นพื้นหลังนี่คือหลัก 10 ของหลานที่ไปที่มาของ 356 นะคะ แอดจะเอา 10 แอดนะคะ ชนกับ 10 ล้านนะคะ จะชนกันอยู่ที่ 356 เราจะเน้นไปที่ 356 ทันทีนะคะ งวดนี้นะคะ 356 แต้มล่างของเรานะคะ 6 7 8 9 0 1 2 นะคะ ตัดนะคะ ชุดตัดล่าง ได้ 33 นะคะ งวดนี้ 33 51 52 53 60 61 นะคะ 62 63 แล้วก็ 73 นะคะ ซึ่ง รัฐบาลไทยนะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดส่วนมากนะคะ มันจะมาไอ้นี่ค่ะทุกคนนะคะ มันจะมี 6 นะคะ ถ้าว่าออกวันอังคารนะคะ เนี่ย 60 61 62 63 นี่แหละค่ะน่าลุ้นนะคะ แต่แอดเน้นให้ที่ 63 แล้วก็ 73 นะคะ งวดก่อนนี่เข้าแต้ม 4 2 2 จับไม่ได้นะคะ โอ้ค่ะให้ตายข่อยก็จับบ่ได้ดอก 2 2นี่ชุดล่างนะคะ สรุปล่างค่ะ อันนี้สรุปล่างนะคะ สรุปล่างค่ะ อันนี้คือสรุปล่างแล้วนะคะ ชุดสรุปล่าง 2 ตัวล่างนะคะ ชุดสรุป 2 ตัวล่างของเรานะคะ สรุป ฟันแล้วเรียบร้อยค่ะ สรุปค่ะ สรุปนะคะ สรุปล่างนะคะ อันนี้คือสรุปล่างนะคะ 2 ตัวล่างอยู่ในนี้ สูตรของแอดนะคะ สูตรของแอดล้วนๆนะคะ มีแต่เนื้อค่ะ ไม่มีน้ำนะคะ ตัวนี้แคปเลยจ้ะ แอดเน้นให้ที่ 63 แล้วก็ 73 นะคะ จะเน้นถูกไหมนะคะ ถ้าแอดเน้น 63 แล้วก็ 73 FC ก็จะเลี่ยงนะคะ ทุกคน <laughs> FC สีเลี่ยงไปซื้อตัวใหม่บ่ห่วย เอาน้ำข่อยเนี้ย แต่ว่า 60 นี่ก็สวย 61 60 61 62 นี่สวยเลยนะคะ เป็นเลขที่น่าลุ้นมากค่ะทุกคน เพราะว่าวันอังคารนะคะ มันชอบมี 6 นะคะ ชอบมี 6 ชอบมี 0 นะคะ 60 นี่แล้วแอดก็มักอยู่เด้ค่ะ เฮาก็หลอกล่อมันซะก่อนเลยเว้ย หลอกล่อจังได้ข่อยซื้อไปหลายใบแล้วได้ 63 <laughs> เอามาดูชุดบนกันนะคะ ชุดบนนะคะ บนล้วนๆบาทนี้ค่ะ บนล้วนๆนะคะ ไม่เกี่ยวกับสูตรอื่นนะคะ เดี๋ยวถ้าเป็นสูตรอื่น FC ถามหาเรามีรวมสูตรให้นะคะ รอดูนะคะ รวมทุกสูตรเรามีให้นะคะ ทุกคนตารางอะไรก็ดี ปฏิทินนะคะ โอ้หลายสูตรค่ะจ้ะ สองตัวบนนะคะ สรุปบนแล้วนะคะ สองตัวบนของเราค่ะ ทุกคนนะคะ 10 บนนะคะ 2 3 7 8 ค่ะ หน่วยบนนะคะ 9 5 1 4 0 6 นะคะ จับคู่นะคะ 2 9 2 5 2 1 2 4 2 0 2 6 นะคะ 3 9 3 5 3 1 3 4 3 0 3 6 7 9 7 5 7 1 7 4 7 0 7 6 นะคะ 8 9 8 5 8 1 8 4 8 0 8 6 นะคะ ตัดนู่นตัดนี่ตัดนั่นนะคะ บนของเรานะคะ เด่นบน 2 สูตรนะคะ ชนกันนะคะ สูตร 1 กับสูตร 2 นะคะ บนชนกันได้ชนเหลือ 78 นะคะ นี่เด่นสูตร 1 กับเด่นสูตร 2 นะคะ ชนกันนะคะได้ 78 นะคะ ทุกคน 78 เราจะเน้นไปที่ 78 ทันทีเลยนะคะ เราจะเน้นไปที่ 78 ปึ๊บเลยนะคะ ได้มาแล้วเราก็จะเน้น 78 พรึบเลยนะคะ ทุกคนเนาะ อะไรที่มี 7 มี 8 นะคะ ตัดนู่นตัดนี่ตัดนั่นนะคะ ตัดไปตัดมาตัดตัวออกออกนะคะ จะได้ 79 71 70 นะคะ 76 89 85 81 80 86 นะคะ จะมีในนี้ไหม 9 ชุดนะคะ งวดนี้ตัดได้ 9 ชุดนะคะ เน้นไปที่ 85 แล้วก็ 80 นะคะ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงละค่ะทุกคนนะคะ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะคะ นี่นะคะ บนของเราชนนะคะ ทุกคนเนาะ นี่นะคะ สูตรบนนะคะ เด่นบนของเราทั้ง 2 สูตรนะคะ คลิปนี้จะไม่มีที่ไปที่มานะคะ แต่บางทีก็จะเสริมจะแทรกให้นะคะ นี่คือ 85 แล้วก็ 80 นะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ ทุกคน ไปกันต่อเลยเนาะเดี๋ยวให้ดูนานๆหน่อยนะคะ 2 ตัวนะคะ สรุปแล้วนะคะ สรุปค่ะ สรุปบนสรุปล่างสูตรแอดนะคะ ใครชอบด้วยก็จัดไปเลยนะคะ ได้แบบนี้นะคะ ทุกคนชุดบนนี้น่าจับตามองนะคะ มันจะแค่แล่นลงล่างนะคะ ทุกคนเนาะมาดูนะคะ สรุปชุดเน้นนะคะ 3 ตัวนะคะ ชุดเน้นนี่เลยนะคะ เราใช้หลักร้อย 2 8 9 3 4 7 แอดใช้สูตรเก่านะคะ 5 6 7 8 9 0 1 เนาะอันนี้คือแต้มนะคะ ทุกคนแอดก็เน้นให้นะคะที่ อันนี้ตัวที่วงกลมคือตัวที่มันเข้ารอบนะคะ ตัวที่น่าลุ้นนะคะ ทุกคนตัวที่น่าลุ้นแต่เราก็พยายามคัดให้มันเหลือน้อยที่สุดนะคะไผมักตัวใดก็จัดได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องเอาเหมือนแอดก็ได้นะคะ 385 785 885 นะคะ ลองนะคะ 380 780 แล้วก็ 880 นะคะ ที่ไปที่มานะคะตามนี้เลยแคปนะคะ ทุกคน เราได้ชุด 2 ตัว 3 ตัวแล้วนะคะ ชุดล่างชุดบนชุด 3 ตัวนะคะ ตามนี้เลยจ้ะทุกคนนะคะ ลองดูค่ะ อันนี้แบบมีหลักการนิดนึงนะคะ บนคือบนล่างคือล่าง 3 ตัวนะคะ 3 ตัวก็อยู่ตำแหน่ง 3 ตัวปักหลักนะคะ วางหลักลงวางหลักร้อยนะคะ อันนี้เราจะมีเป็น step step หน่อยมีหลักการนะคะวิชาการนิดนึงนะคะอ๋อมีเดาก็มีค่ะ สูตรเดาก็มีสูตรรวมมั่วก็มีนะคะ เราช่องเรามีทุกสูตรนะคะสากกระเบือยันเรือรบนะคะเอานี่นะคะ ปักหลักนะคะ หลักร้อยของเรานะคะ สูตรเก่านะคะ สูตรใหม่เดี๋ยวให้เบิ่งเลย289 347 นะคะ 10 บน 2378 นะคะ หน่วยบน 95 1406 นะคะ พอได้แบบนี้มาปุ๊บนะคะ ทุกคนเราก็จะมาชุดใหญ่ชุดเต็มนี่นะคะ มีทั้งชุดเต็มชุดเล็กชุดใหญ่ชุดกลางนะคะ ให้ดูหมดนะคะชุดเต็มนะคะ ใครชอบนะคะ บนแอชชน 78 เราไปที่ตำแหน่ง 78 ทันทีนะคะ แต้มบงแต้มบนตามนี้เลยนะคะ ทุกคนใครชอบนะคะ อันนี้แอดชอบนะคะแอดก็ต็อกไว้นะคะแอดจองไว้แล้วนะคะแอดจองไว้แล้วต็อกไว้หมดแล้วค่ะ ทุกคนแอดจอง อันนี้ชอบส่วนตัวนะคะโอ้ยไม่มีใครบังคับใครได้ค่ะมักตัวใดก็มักตัวคือมักหลายตัวเทแอดว่าสันโอ้ยจัดมันหมดนี่แล้ว ลงทุนตัวละบาทถือมาเหลือ80 บาทโอ้ยเดี๋ยวใครอยู่ได้เฮ้ยเครื่องค่ะ เอาลองดูค่ะทุกคน อันนี้หน้าแรกนะคะ เรามีสองหน้านะคะ ทุกคน เรามีสองหน้า <laughs> หน้าเดียวมันไม่ใช่เรานะคะ เราต้องเป็นผู้หญิงสองหน้า เอาแคปแล้วบ่จ้า ให้แคปก่อนนะคะ เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะ ชุดบนนะคะ ชุดบนชุดเต็มของเรานะคะ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงละค่ะทุกคน ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะคะ ไผว่า มันต้องมีในนี้ละค่ะทุกคน มันต้องมีในนี้ละค่ะ เอาลองดูนะคะ ทุกคนแคปเอา อันนี้เป็นหน้าที่สองนะคะ หน้าที่สองนะคะ แคปค่ะแม่ๆ แคปซะก่อนค่ะ จั่งไปเบิ่งเนาะ โอ้ย ล็อกนี่คือสวยแท้อีหล่า ว่าซั่น เว้ย ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะคะ เอา ดีกว่าเราเอาเม็ดเดียวมารวมๆ กันนะคะ หลายเม็ดก็จะเท่าๆ กันกับของแอดสองหน้านี่แหละค่ะทุกคน <laughs> เอาหลายๆ สูตรหลายๆ ช่องนะคะ มารวมกันมันก็จะเท่ากันกับของแอดนี่แหละค่ะ เผลอๆ นะคะ ก็เกือบในนี้ทั้งทุกตัวนะคะทุกคน <laughs> เอาเม็ดเดียวเนาะ เม็ดเดียวหลายๆ หลายๆ ช่องเนาะ เอามารวมกันนะคะ นี่ก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน คิดซะว่าแอดรวมให้แล้วนะคะ <laughs> คิดซะว่าแอดรวมให้แล้วทุกช่องอยู่ในนี้นะคะ สามตัวบนนะคะทุกคน แคปเอาค่ะทุกคนนะ หลักร้อยนะคะ แอดใช้ 378 นะคะ 378 294 ค่ะ 378 294 นะคะ แคปนะคะทุกคน สรุปนะคะ อันนี้สรุปของแท้นะคะ สรุปนะคะ สรุปแล้วค่ะ สรุปค่ะ มันมีสูตรรวมนะคะ สูตรรวม สูตรนู่น สูตรนี่ สูตรนั่นนะคะ โอ้ย ผู้ใดมักสูตรใดก็จัดโลดจ้ะ เอานี่นะคะทุกคนนะคะ ใครชอบสูตรไหนก็จัดไปนะคะ ใครชอบก็จัด ใครขัดก็ผ่านนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะทุกคน นี่เด้อ ชุดวัดใจนะคะ วัดวาอารามวัดกันไปนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า